สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ ท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงคนทำดีต้องได้ดีนะครับ น้องหยกปิยพรนะ แดนเซอร์สาวผู้มีประสบการณ์ด้านหน้าเวที มีไหวพริบดี ว่าขณะที่กำลังชุลมุนที่หน้าเวทีนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้น ในห้วงของความคิดและก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาของน้อง ทำให้น้องปิยพรเนี่ยแดนเซอร์สาว ผู้พิทักษ์น้องอุ๋งอิ๋ง ได้ตัดสินใจเข้าไปโอบ แล้วก็พาน้องอุ๋งอิ๋งเดินเข้ามาหลังเวทีนะครับ นี่ก็นับว่าเป็นประสบการณ์อย่างแท้จริงเลยนะครับ ที่จะต้องคอยปกป้อง รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นะครับ อุบัติเหตุ ขณะที่คนกำลังชุลมุนชกต่อยตีกันนั้น อาจเป็นไปได้นะครับ ที่จะมีสิ่งของหรือว่าของแข็งต่างๆ เฟี้ยงขึ้นบนเวที ทำให้ศิลปินได้รับบาดเจ็บได้นะครับ การกระทำของน้องแดนเซอร์คนนี้นะครับ ทำให้เป็นที่ถูกตาต้องใจบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับการที่น้องปกปักป้องกันศิลปินชูวงอย่างน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อน้องนะครับ นับว่าเป็นวิสัยทัศน์มุมมองที่ดีมากๆ เลยอะเนาะ และก็มีบรรดาหลายช่องมากเลยนะครับ ที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์น้องหยกปิยพรคนนี้นะครับ แล้วก็ทัศนคติของน้องนี่เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ และก็มีความคิดที่ดีมากๆ เลยนะครับ ต่อองค์กร ต่อศิลปินชูวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แดนเซอร์สาวผู้นี้มองเห็นมองการไกลอะ ที่น้องจะต้องปกปักรักษานะ นางฟ้าน้อย ศิลปินชูวงอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ให้เกิดอันตราย ถ้าหากว่าน้องได้รับบาดเจ็บหรือว่าเกิดอันตรายอะไรขึ้นมานี่ มันจะมีผลกระทบต่อวง แล้วก็แดนเซอร์ แล้วก็ทีมงานทั้งวงเลยนะครับ มันจะทำให้มีผลกระทบ หากว่าน้องเกิดเจ็บเกิดอะไรขึ้นมาใช่ไหม ไม่ได้ทำการแสดงนะฮะ มันมีผลกระทบต่อวงจริงๆ เนี่ย น้องมองการไกลนะ เด็กผู้มากประสบการณ์ที่เป็นแดนเซอร์ ในความที่มีไหวพริบนะ ทำให้บรรดา FC ต่างๆ นี่ เห็นอกเห็นใจคืออยากจะเห็นตัวตน ดังในฉับพลันเลยนะครับ เลยมีกระแสที่ให้ตามตัวแดนเซอร์สาวผู้นี้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ นี่แหละครับผลแห่งการทำดีเนาะได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับ จากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากมายอะไรนัก แต่ก็สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ที่คิดดีทำดีนะครับสำหรับที่ คนที่ปกปักรักษาเนาะดูแลน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาแน่นอนนะครับ เมื่อองค์กรมีนางฟ้าน้อยอยู่ใกล้ๆ ก็จงช่วยกันรักษาปกปักนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี้สร้างคุณูปการให้แก่บรรดาเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีงานทำนะ บรรดาทีมงาน ที่เป็นยูทูบเบอร์ก็มีรายได้ขึ้นมามากมายนะครับ ที่ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ นางเอกหมอลำพระเอกหมอลำต่างๆ ที่ทำคลิปทำช่อง YouTube ของตนเอง แล้วก็ไปถ่ายทำน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะได้ยอดวิวปังมากๆเลยครับ มีรายได้เสริมมีรายได้ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำบางคนก็ออกรถนะหลายๆคนเลยอะ ออกรถใหม่ป้ายแดงอย่างดีนะนี่นะเพราะอานิสงส์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโด่งดังขึ้นมา อย่างชนิดที่ว่า ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ความดังความแรงของน้องอุ๋งอิ๋งทำให้คนรอบกายรอบข้างนะทุกคนมีรายได้นะแม้แต่พี่หมอนอิงที่เข้ามาดูแลใช่ไหม บอสโจรับมาเข้ามาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยสร้างความ เจริญในหน้าที่การงานและก็ในเก็บหอมรอมริบ ขึ้นมาได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ ได้รับผลประโยชน์มากมายนะอานิสงส์ของน้องอุ๋งอิ๋ง เหมือนน้องหยกปิยพรนี่ก็เหมือนกันนะเป็นแดนเซอร์มาถูกจังหวะพอดีเลย เข้ามาโอบอ้อมน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำให้บรรดา FC ต่างๆถูกใจอย่างแรงเลยนะให้ติดตาม เดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆนะเข้ามาน้องหยกปิยพรแน่นอนเลย เพราะที่ผ่านมานี่น้องอุ๋งอิ๋งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่องค์กรนี้เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่วันแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้ามาอยู่ แล้วก็ได้แบบว่า มันมีผลผูกพันใช่ไหม ไม่รู้อดีตแต่ชาตินั่นแหละทำให้สองพ่อลูกได้กลับมาเจอกันได้เป็นพ่อบุญธรรมนะได้กลับมาเป็นพ่อลูกกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับ ทำให้ทั้งสองพากันเจริญรุ่งเรือง สร้างองค์กรให้เจริญรุ่งเรือง นะ ทุกวันนี้ ขึ้นท็อป 10 เลยนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาขี้ไก่นะครับ <laughs> ศิลปินน้อย รากหญ้านะ ผู้ไม่หยิ่งจองหอง ผู้ไม่ลืมตนลืมตัวนะครับ คุณความดีกิริยามารยาทต่างๆ ของน้องเนี่ย เป็นเสน่ห์ของน้องอย่างจริงเลย ใครก็ตามที่คิดดีทำดีกับน้องนะ จะได้รับสิ่งดีๆ นะ ตอบแทนแน่นอนเลยนะครับ มีสิ่งดีๆ ไว้ในองค์กรก็ช่วยกันปกปักรักษาน้องอุ๋งอิ๋งไว้ให้ดีนะครับ ช่วยกันรักษาไว้